ซั้นน่ะเนาะ อั่น คลิปก็ช่วยคือกันเดะ คลิปน่ะอย่าว่าบ่ช่วยเด้อ คลิปก็ช่วยได้หลายเดะ แต่ก่อนข้อยก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ยเดะ ข้อยเฮ็ดแต่คลิปเอา ชั่วโมงข้อยได้ตั้งบักหลาย ข้อยจั่งค่อยมาขึ้นไลฟ์ทีหลัง ช่องทีแรกทีแรกช่องนี้ล่ะนี่ บัดนี้พอชั่วโมงข้อย อั่น นั่นแล้วบัดนี้ ผู้ใดน้อมาบอกให้ข้อยขึ้นไลฟ์ แต่กี้ข้อยยังขึ้นไลฟ์บ่เป็นซ้ำ บัดพอข้อยขึ้นไลฟ์บ่โดนจักเม็ดข้อยก็ผ่าน พอผ่านแล้วก็ถูกออกจากระบบบ่เซาจักเที่ยจนว่าข้อยท้อสุดก่อน อืม คลิปผมไม่ปังครับ อืม คลิปคุณ คุณพะ คุณพันธุ์บ่ปัง คันคลิปเลา อั่น ปังก็สิได้ไปไวอยู่ล่ะเนาะ คลิป อั่น เทิงคลิปสั้นคลิปยาว คันปังก็สิไคอยู่ เทิงขึ้นไลฟ์สดนำมันก็บวกกันมันก็ไปไวเนาะ คือกันกับของข้อยล่ะ คลิปข้อยบ่ปังก็ไปช้าจั่งซี้ล่ะ คลิปข้อยก็บ่ปังจักคลิปดอก คันได้คลิ อั่น เพิ่นบอกให้เฮ็ดคลิปแบบแนว อั่น อิหยังล่ะ ตามกระแส เออ ตามกระแส เฮ็ดคลิปตามกระแสน่ะ เฮ็ดคือจั่งเขาน่ะ ข้อยก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเลย โอ้ คลิปผมก็ไม่ปัง โอ้ คลิปเพิ่นก็บ่ปัง คลิปเพิ่นก็บ่ปัง แต่มันก็มีเทคนิคอยู่ โอ้ มันมีเทคนิคอยู่ โอ้ คลิปบ่ปังแต่มีเทคนิค โอ้ หัวดีตั่วซั้น <laughs> คือรู้จักใช้เทคนิคแท้ <laughs> ข้อยคือบ่จักใช้เทคนิค <laughs> โอ้ บ่แม่นหัวธรรมดาตั่วนี่ ได้สมชื่ออีหลี <laughs> สมชื่ออีหลีตั่วนี้ <laughs> ซำพ้อตั้งชื่อว่าเทวดาท่าจะเพี้ยนน่ะแหม ของข้อยล่ะบ่ <laughs> สิพอสองปีแล้ว จ้า เปิดช่องที่สอง ช่องแรกของข้อยตั้งว่า อั่น อั่น สิเข้า อั่น ปีที่เท่าใดข้อยจั่งค่อยผ่าน ปีที่สามนี่ ที่สี่จั่งค่อยผ่าน ที่ห้า เข้ามาจั่งค่อยนั่น โอ๊ย ข้อยตั้งหลายปีสั่วสิผ่าน บ่ต่างกันกับคุณพันธุ์ สั่วสิผ่านได้ สั่วสิได้เงินพี่ยูมากินก็หลายปีดีดากคือกันเดะล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาคือกัน <laughs> โอ้ บ่ธรรมดาตั่วหนิ มันมีเทคนิค <laughs> ซุม ซุมหัวบ่ดีบ่จักเฮ็ดเทคนิคแหล้ว <laughs> อ้าว มันก็เลยบ่ไปบ่มาพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดวิธีใดเทคนิคก็ดาย โอ๊ย สุดยอด สุดยอด <laughs> สิได้ไปหาพี่หาน้องมาช่วยติ พี่น้องก็บ่มาหัวซาจักเที่ยบ่มาฮอดเบิ่งเรา แม่นแม่น <laughs> เจ้าพ่อข้อยว่าอยู่นั่นล่ะ <laughs> สมกับชื่อช่อง <laughs> ฟังแต่ชื่อก็รู้แล้ว <laughs> สมกับชื่อช่องนี่ล่ะเพิ่นมีเทคนิคเฮ็ด <laughs> อันนี้บ่มี บ่มีเทคนิค <laughs> บ่มีเทคนิคเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทำไม่ถึงห้าเดือน โอ้ สุดยอด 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 ถือว่าสุดยอดเลยของข้อยน่ะฟาดไปสามปีบัด <laughs> จั่งค่อยเปิดสร้างรายได้ได้ อั่น ปีที่สี่ที่ห้าจั่งค่อยได้เงิน YouTube เว้ย อันนี้เปิดใหม่ก็คือกันเนี่ย สิพอสองปีเดือนกันยายังบ่ทันได้ผ่านอยู่เนี่ย <laughs> แต่ละช่องยังบ่ทันผ่านอยู่เปิดใหม่ เขาเจ้าเปิดใหม่เขาเจ้าเดือนเดียวเขาเจ้าก็ผ่าน อั่น เปิดทีหลังข้อยซ้ำเขาเจ้าผ่านแล้วหลายคนแล้วที่ผ่านก่อนข้อย ตอนนั้นข้อยก็ได้ อั่น ชั่วโมงมาตั้งหลายแล้วเดะอยู่ซื่อของข้อยก็ลด ลดเอา ลดเอา เอาไปเอามาเลย จั่งซี้แหล้ว ธรรมดาคันสิผ่านแล้วก็บ่ได้ผ่าน เขาเจ้าผ่าน เลยบ่ผ่านนำเขาจักเที่ย <laughs> ทำบ่ถึงห้าเดือนสุดยอดเลย สุดยอดเลย โอ้ สุดยอด อันนี้ฟาดเข้าไปปีที่สองแล้วยังบ่ทันผ่านอยู่นี่ เดือนหน้าก็ครบปีที่สองแล้ว